ถ่ายไปก่อนเลยเดี๋ยวพูดก่อน สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ ผมก็จะหลับแล้ว ก็ที่เห็นนี่วันนี้เรามาดูดอกกระเจียวกันนะครับตรงนี้เป็นมุมที่สวยมากเลยถือโอกาสถ่ายไว้ เป็นเนินหินที่ลาดชันประกอบไปด้วยรากหญ้าและต้นไม้แห้ง มีน้ำซึมเกล็ดปุ๊บแปะปุ๊บแปะบรรยากาศที่ดีมากครับ ที่ผ่านพบกันอีกแล้วนะครับ จากที่ผ่านมุมเมื่อกี้มาตรงนี้เรามาถึงช่วงทางน้ำตก ที่ไหลลงมานะครับ อันนี้เป็นผู้ช่วยพิธีกรผมครับ กำลังถ่ายรูปน้ำอยู่ที่บ้านเขาไม่มี เล่นใหญ่เลย เป็นไงบ้างครับที่นี่
อร่อยมากเลยครับ อาหาร โดยเฉพาะกะเพราปลาหมึกไข่ดาว สุดยอดมากครับ
น้ำเย็นไหมครับ
น้ำเย็นครับ เย็นมากครับ ประมาณสี่โมงเย็นแล้วครับ ตอนนี้อ้าวถ่ายอยู่ไหม
อ๋อ
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
เอาผ้ากรอบไปเลย
น้ำเย็นเย็น อุ้ยตกหลุมรักครับ
พอไหม ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
กับความเรียบร้อย ผม แพทริกเอนดิสันส่วนคุณ
เยี่ยมยโสธร
วันนี้เราจะมาทัวร์กันที่ทุ่งดอกเจียวครับผมตามเรามาเลยครับ
ตรงนี้เป็นเนินหน้าผาที่แบบ
สดๆเลย
ลาดชันนะครับต้องใช้ความพยายามในการเดินที่สูงมากครับโอ้โหดูไปไงครับ
เนี่ยครับถ้าเป็นเราจะเป็นอย่างนี้ครับผม
นี่ขนาดผู้ชายนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับถึงนู่นไปแล้ว นี่ผู้ชาย
ไม่ธรรมดามากครับ เดี๋ยวต้องไปหาพาหำผดนะครับ แต่ยังไม่บอกครับปุ๊บไว้ก่อนครับไว้ช่วงหน้าให้คุยกัน ไม่ได้เปิด
Navigator หายัง
มันต้องมันต้องนอนถ่าย
ตามแนะนำเลยอะ
มันต้องนอนถ่าย
Navigator
ต้องถ่ายแนวเนี้ย
ตอนนี้เรามาพบกับย่า Amazing นะครับ สุดยอดมาก เหมือนเดิมครับผู้ช่วยผมคุณชื่ออะไรนะครับ
แพทริกเอเมอร์สัน
แพทริกเอเดอร์สันนะครับ แต่ชื่อฝรั่งฝรั่ง
หน้าหยาเปล่า
ดูลีลาการถ่ายเขาซะก่อน
ปาสเตอร์ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
พลาสติกเหรอทำไมจำได้ว่าใช่ปาสเตอร์
อะไรอะไรจอดนี่เว้ย
ปูนปาสเตอร์
ถ่ายอะไรเนี่ย เออถ่ายนี่เหรอ
เขียวดิ มันโดนนับ โอ้โหข้างบนนั้นนี่หว่าเพิ่งมองเห็น
เนี่ยมีทาง
ธรรมชาติ อันนึงดิ
ไม่มีอะไรเอาอะไรมาเลยแม่งหอบจังเลยเนี่ย สวัสดีครับพบอีกรอบนะครับ หลังจากที่พักข่าวตะกี้นี้กินข้าวมาครับโคตรอร่อยเลยครับเป็นกะเพราไข่ไก่ดาวครับ
สุดยอด
เฮ้ยผิดแล้วพูดผิดพูดแก้ดิ
ถูกแล้ว
เอ้ยยัง ไอ้เหี้ยตลกจังเลยเนี่ยเราเนี่ย
เห็นดอกไม้สวยๆแล้วพอดีเบอร์ครับช่วงนี้
มันเหมาะกับคนสวยๆอย่างคุณมากเลยครับเนี่ย
ไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีดอกไม้อย่างนี้สวย ตรงนี้เราอยู่ในอะไรนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอชัยภูมินะครับจังหวัด ดอกกระเจียวครับผม
จังหวัดดอกกระเจียว
เอายัง
อะไรของมันวะ
จะโดน
โอ้โหแล้วมันนอนที่อะไรบ้า
เฮ้ยมึงต้นไม้นะครับอยู่ที่ทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่งนะครับ เป็นทุ่งที่สวยงามมากเลยครับดูจากตรงนี้แล้วครับนี่ขนาดฟ้ายังหม่นหมองนะครับแต่หัวใจ สดใสครับผม
มันเกี่ยวอะไรกับต้นไม้ครับ
ผมไม่รู้ครับผมยอมตอบเลยครับ
ยอมเช่นกัน
อ่าตากล้องเป็นไงครับ
ยอม
อ้าวยอมปะ ยอมละ
เดี๋ยวต่อไปดูตรงนี้ต่อนะครับเดินมา
มาเรื่อยครับผม นี่ครับมีเรื่องเล่ากันครับถ้าเกิดว่าใครได้นับทุ่งดอกกระเจียวแล้วนับครบนะครับ แสดงว่าเก่งครับผม
แปลก
ไม่แปลกเก็บไว้ก่อนเอาไว้ถ่าย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นใครมาต้องมาถ่าย
คดีเด็ดที่ปล่อย
เป็นเวิร์ก
ยังยังเดี๋ยวก่อนคดีเด็ดเดี๋ยวก่อน
ตรงนี้นะครับใครมาก็ต้องมาถ่าย
แค่นี้
ก็ใช่
เฮ้ย มึงเราหมดเลยดิ เนี่ยครับใครมีเรื่องเล่าว่าถ้าเกิดใครมาถ่ายตรงนี้ครับจะเป็นผู้โชคดีที่สุดครับเพราะเหมือนว่าเป็นสวรรค์แห่งดอกไม้ เออพูดไปเถอะ
เออ
มึง
ไม่ใช่เนี่ย ไม่ต้อง
แต่ข้างในนี้ครับเขาเขามีป้ายประกาศครับห้ามเข้าเหตุผลที่ห้ามเข้าเพราะว่าเขาไม่ให้เข้าครับเลยเขียนว่าห้ามเข้า ซึ่งเป็นเหตุผลที่ดีมากฟังแล้วแบบ
ลองถ่ายวิว
เข้าใจครับ
มีต้นไม้สวย
เชิญคุณหยำต่อเลยครับ
วิวตรงเนี้ยต้นไม้
ก็หมดแล้วกูจะได้ไหน ก็ชมวิวไปก่อนเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไป ที่ไหนกันดีครับ
ผาหดห่ำครับ
ผาอัสดง
สอนอปากเยี่ยโหล ว่าที่เรียตีเอกโทจัตวา
ผู้บังคับหมู่การบัญชี อำเภอตตสุโจ
จังหวัด ปักธงชัย ตึ๊ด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 
แม่ทำไปได้
อัด
นี่มันขายที่ตลาดนี่หว่าไก่ ตลาดราคาที่บอกว่าเป็นดอก
ปวดเนี่ย
นี่บอกมาให้เผาเลย
ลงปะ ลงไหม ฮะตอบสิ เอ้า
เฮ้ยแพ้เนี่ยแพ้เนี่ย
ฉัน
ขอมอบบูงานบัญชีเอาไป เอาวันนี้เรามาไทรทองครับเป็นวันที่เราจะกลับแล้วอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ
อุทยาน
อะไรนะอะไรไซ
รู้สึกสนุกมากฮะ
ไซทองหรือไซทอง
ไทรทองครับ
ไซทองนะ
แถวๆสูงเกิน วันนี้ก็จะกลับนะครับ วันนี้วันที่ห้านะครับ ก็เดี๋ยวมาถามความรู้สึกของเพื่อนแต่ละคนว่ามารู้สึกยังไงสนุกไหม
หันหลังให้มัน
อ่ะเอาเลยเฮ้ย นี่มันนี่มันกล้องเราเองนะเนี่ย ถูกต้องครับผมเข้าใจความรู้สึกคุณดีมากครับ คุณชื่ออะไรนะครับขออีกที
มันมีความสุข มันอิ่ม มันสนุก อร่อยไง มันเลยเลยออกมา
ผมผมขอวิวครับขอวิวครับ
ขอวิวขอวิวครับ
ขอวิวครับไม่เอาไม่เอาดาราครับ
ชื่ออะไรคุณมาแนะนำตัวทีนี้นี่เขาเป็นพิธีกรกับผมสมัยเดินทัวร์มา
แพทริกแอนเดอร์สันครับ
แพทริกแอนเดอร์สัน
คุณอะไรนะครับ
เหยี่ยมลูกหยี
เฮ้ย
เหยี่ยมลูกบอลเออถือซ่องผิดเออ เอาถูกแล้ว
ผมแพทริกแอนเดอร์สันนะครับ วันนี้ผมจะมาเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ณ สถานที่อุทยานแห่งชาติ
ดูหมอกข้างหลัง
ไทรทอง
รีวิวรีวิว มึงก็พูดไปเลย
ตอนนี้มันสนุกมากนะครับ ไปเที่ยวกันโอ้โห
รีวิวความรู้สึก
สัตว์ อย่างเงี้ยเก่งจ้ะไอ้สัตว์
รีวิวไม่เด็ดกว่าดาราอีก
เอาเอาถามได้ถาม
เดี๋ยวผมต้องสอบถามแขกนะครับว่า วันนี้สนุกไหมครับมาเที่ยว เป็นไงบ้างครับ คุณแหยมลูกหยี
โคตรเซ็งเลยฝนก็ตก ฮาดีครับเหนื่อยมาก
เป็นคำตอบที่เยี่ยมมากครับสี่กะโหลกจัดไป ส่วนคุณ จอร์จซอกเล็กครับ เดี๋ยว
ย้อนสิ่งนักเก็ต
ยอดสิ่งละเอียด
ครับ
ฉายาที่เอง
เออเนี่ยเหมือนฝันเลยมีหมอกลง
เฮ้ย เออคุณใบเหมือนฝันตกลงว่าไงครับ
โบ๊ะเลยครับโบ๊ะ
สุดยอดมากเลยครับ
ถามมาเที่ยวกี่คนถามแบบนี่มาเที่ยวกี่คนอะไรเงี้ย
มาเที่ยวกี่คนครับวันนี้
เป็นสาระ
อันนี้มาเที่ยวประมาณสิบครับ
สิบคนนะครับ
เดี๋ยวขากลับจะเอาไปสักสิบเอ็ดคนครับ
ใครอีกคนล่ะครับ
ครับ ช่วงนี้ชี้แนะ
เอ้า
เอาก็งงเลย
อ่ะเราตัดไปโฆษณาก่อนเลยครับ
เดี๋ยวนี้จัดไป
น้องอีพิธีกรเล่าสนาม
เดี๋ยวถาม นี่ดีกว่าคุณปา
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เออสนุกไหมมาเที่ยว
ยุ่งอะไรกับกูเนี่ย
โอ้โหเฮียมถามงี้นะมึงโทรศัพท์คุยกับบ้านกันดิ
เฮ้ยเรากันเองกันเองกันเอง
เฮ้ยถูกปะวันนี้มันเที่ยวถูกไหม
สนุกไหมอ่ะเออก็ดี
เออ มาเที่ยวที่ไหนครับเนี่ย
มองกล้องมองกล้องดิ
อุทยานแห่งชาติไทรทอง
อ๋อวันวันไหนครับเนี่ยไม่ทราบเลยเนี่ยจริงๆวันไหนครับ
วันอาทิตย์
อ๋อ
ที่ห้า
โอ้โหเมื่อหมดตีห้าเยี่ยมมากเลยครับคำตอบเยี่ยมจริง
พอจะว่ามาดี
ครับ กินกินข้าว
ตอนนี้เวลาสองโมงครึ่งเมื่อไหร่เราจะได้กลับกันอ๋อโอเค
อ๋อเวลายังไม่ถามครับพอดีว่าผมทราบอยู่แล้วไง
กูปิดเลย
ผมก็เลย <laughs> มันเป็น